ถ้าให้มองในช่วงนี้เราจะเห็นข่าวเกี่ยวกับการทำบุญ การบริจาค การเข้าวัดกันมากขึ้น แต่ข่าวมันอาจจะดู ไม่ค่อยดีนัก หลายคนก็อาจจะเกิดคำถามว่า แล้วเราควรจะมองเรื่องการทำบุญยังไงดี จริงๆสำหรับผมอ่ะ การทำบุญไม่ใช่แค่การใส่บาตรหรือถวายเงิน แต่เป็นการเดินทางไปพักใจ ไปสัมผัสความสงบในวัด ได้เห็นงานศิลปะ และสถาปัตยกรรมที่บรรพบุรุษสร้างไว้ และยังมีคนรุ่นใหม่ที่สืบต่อด้วยศรัทธา เวลาเราไปวัด เราไม่ได้เพียงแค่ ไปกราบไหว้ พระหรือไปฟังธรรม แต่เรายังได้เห็นการรวมพลังของศรัทธาที่จับต้องได้ ผ่านเจดีย์ โบสถ์ วิหาร ที่สร้างขึ้นมาด้วยแรงกายแรงใจของหลายๆคน เงินที่บริจาค ที่เราใส่ลงไป ไม่ได้หายไปเฉยๆ แต่มัน หมุนเวียนกลับมาในรูปแบบของการสร้างงานให้กับช่างฝีมือ ช่างแกะสลัก จิตรกร รวมถึงคนงานทั่วไปที่ได้มีรายได้เลี้ยงครอบครัว ดังนั้นการทำบุญในมุมมองของผม มันไม่ได้หยุดอยู่ที่การถวายทานต่อพระสงฆ์เท่านั้น แต่ยังหมายถึงการ ต่อชีวิตศิลปะไทย การสร้างพื้นที่ให้คนได้แสดงฝีมือ และยังเป็นการเกื้อหนุนสังคมให้เดินไปข้างหน้า สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าการทำบุญไม่ควรตัดสินกันที่จำนวนเงิน แต่ควรอยู่ที่เจตนาและกำลังของแต่ละคน จะน้อยหรือจะมากก็มีค่าเหมือนกัน เพราะสิ่งสำคัญคือเราทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ และมองเห็นคุณค่าของการแบ่งปัน ดังนั้นสำหรับผม การเข้าวัดทำบุญก็ยังเหมือนเดิม คือได้ทั้งความสงบ และท่องเที่ยวเชิงศาสนา ได้ชื่นชมงานศิลป์ และที่สำคัญคือได้เป็นส่วนหนึ่งในการสืบทอดศรัทธา ซึ่งผมมองว่ามันคุ้มค่าที่จะทำต่อไป แล้วสำหรับทุกคนล่ะครับ เวลาทำบุญ มองเห็นอะไรบ้าง นอกจากการถวายปัจจัย แบบนี้ ก็พอเข้าใจได้ในบริบทของสังคมในเวลานี้นะครับ มุมมองในการบริจาคถวายปัจจัย หลายๆคนก็เปลี่ยนไปมากขึ้น ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ